เป็นคนสวยเหรอ
เป็นคนรวยสวย
จริงเหรออะไรที่มันมันทำให้ให้หล่อนคิดว่าหล่อนเป็นคนสวยอะ
จริง กระจกนี่ไงแม่ก็ส่องอยู่เนี่ยกระจกเนี่ยแม่ มันบอกเราอยู่กระจกมันบอกเราไม่เคยโกหกหรอก
โอ้ มึงนี่ไม่ยอมเลยเนาะ
เราคนเราอะ ถ้าไม่อวยตัวเองอะใครจะอวยถูกปะเออถูกมา
เออ เป็นการแบบว่า
ให้กำลังใจ
positive thinking thinking positive
ใช่ ให้กำลังใจตัวเองถูกแม่
ใช่ไหม เอออ่ะแล้วทีนี้อ่ะพอพูดถึงกันเรื่องในวัดในวาต่อ
โอ้โอเคค่ะ
โอ้โหทำไมต้องโอ้ล่ะ
ก็กลัว
อ่ะกลัวไม่ต้องกลัวเราไม่ได้แบบว่าอะไรเอาแบบว่า
อ่ะโอเค
soft ๆเอาแบบคำถามที่สามารถถามได้เอ้ยตอบได้อันไหนตอบไม่ได้ก็เลี่ยงโอเคไหม
โอเคแม่รู้เรื่อง อืมโอเคจ้ะ
อ่ะแล้ว ทั้งหมดกี่พรรษาบวชมา
เออหนึ่งพันนับเป็นปีดีกว่าหนึ่งปีกับสี่เดือนเข้าช่วงเข้าช่วงหนูบวชยี่สิบเจ็ดมกราใช่ไหมแล้วหนูก็อยู่เรื่อยไปจนเข้าพรรษาเพราะช่วงเข้าพรรษาเขานับแค่สามเดือน
อ่ะ หนึ่งปีกับสี่เดือน เออ
ก็ช่วงประมาณมิถุนากรกฎาจนเลยไปถึงประมาณกลางๆตุลาก็ก็เริ่มออกพรรษาแล้วจ้ะ
เออ ใจคิดว่าตอนแรกบวชเนี่ยจะบวชกี่เดือนตอนแรกเลย
สิบห้าวัน
แล้วไปไปมาทำไมอยู่
เก้าวันสิบห้าวัน
ทำไมอยู่อยู่ได้เป็นปีล่ะเก่งนะ
ก็ตอนแรกมันก็อยู่แบบมันก็อยู่ตอนแรกก็อยู่ไปอย่างนั้นเรายังหาทางเราไม่เจอแต่พอไปอยู่ไปอยู่มามันก็เริ่มเออมันก็นิ่งดีสงบดีมันก็โอเคชีวิตไม่ต้องวุ่นวายอืมตื่นมาก็กินมีอะไรก็กินไปบิณฑบาตทำกิจ
เออ ตื่นมาก็กินตื่นตอนไหนก็กินใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าตื่นมาก็ไปบิณฑบาตมีอะไรก็กินแต่ที่โยมเขาใส่บาตรมาเราไม่ได้เลือกไง
อ่า อ่าบิณฑบาตตอนกี่โมง
ตีห้า
ก่อนที่จะไปบิณฑบาตต้องมีสวดมนต์ตอนเช้าอะไรก่อนไหม
มีทำวัดก่อน
ทำวัดก่อน
อืม
แล้วก็ออกไปบิณฑบาต
ใช่
บิณฑบาตเสร็จกลับมาเอ้ยเดี๋ยวก่อนตอนไปบิณฑบาตเนี่ย โยมญาติโยมคือโอเคไหมกับเรา
แล้วโยมโอเคนะเพราะเราเป็นคนคนที่คนต่างพื้นที่ไปแต่เขาก็ welcome นะแต่เขาก็อาจจะสงสัยว่ามาจากไหนเขาก็จะถามอะไรเงี้ย
แต่ว่าหล่อนต้องคิดไว้ก่อนว่าป๊าป๊าเขาจะอยู่ที่วัดเนี้ยเขาทำไว้ดีมาก
อ่าเข้าใจ
คนก็เลยแบบว่าเออ
ศรัทธา
ศรัทธาแล้วพอรุ่นหลังไปแบบว่าประมาณ แอล จี บี ที ไปบวชก็จะโอเคเปิดใจรับแหละ
อ่าแต่แรกๆก็ยังจะมีมีแบบตะคือเหมือนตะกิดตะขวงเอออะไรอะไรยังไงแต่ว่าพอเราไป
อื้อ อื้อเหรอ แล้วหล่อนมองระหว่างมองหน้าหรือเปล่าสบสบตาโยม
เราเออหนูหนูหนูก็ สบตาโยมแต่เราก็นิ่งไงเพราะว่าเราเป็นละพุเราก็จะไปแบบ
อ่า แต่โยมก็นิดนึง
เออโยมก็นิ่งแต่เราก็เราก็นิ่งๆเขาถามคำเราก็ตอบคำ
ใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว่
ใช ใช่
อ๋อเป็นอย่างนี้
อืม
บิณฑบาตมาอ่าแล้วก็มีก็จะต้องมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรโยมอุปถากจะต้องคอยเดินตามหล่อนถูกไหมมีไหม
มีเขาเรียกว่าเด็กวัดนั่นแหละ
อ่ะเด็กวัดก็เดินตามหล่อนตลอด
ใช่ ก็มี
คิดอะไรกับเด็กวัดไหม
เด็กวัดเป็นน้องแรกๆก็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 แรกไม่แรกๆก็ดีมากแต่หลังๆเออเราเป็นพระเออมีบ้างอ่า
<laughs> แล้วก็มีบ้างอ่ะ มีบ้างแล้วก็มีบ้าง ไม่เราต้องพูดในฐานะที่เราเป็นคนบวชคนหนึ่งแต่ว่า
ใช่เราเป็นพระ
อ่ะความคิดมันมีแวบหนึ่งแต่เราก็ตัด
ดึงสติเรากลับมา
เออดึงสติออกมาถูกไหมเราก็ไม่ได้เกินเลยไปกว่านั้นเออมันก็อีอะอยู่
ใช่ อืมถูกต้องอ่า
แต่ว่าเด็กวัดก็คือกินได้
อ่าลายโดยอ่าโอเค
<laughs>
<laughs>
อ้าว ไปแอบดูเด็กวัดอาบน้ำหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีแม่เขาอาบข้างในหนูออกข้างนอกคนละที่
อารัชชีนะ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่มี
เอาทำไมต้องติดติดกันขัดล่ะ
ไม่รีมู
โอเค เชื่อใจได้
อืม
อ่ะเสร็จปุ๊บกลับไปปุ๊บฉันเพลเช้ากี่โมง
ฉันเพลประมาณเจ็ดโมงถึงวัดประมาณถึงวัดประมาณหกโมงสี่ห้าเจ็ดโมงประมาณนี้ก็เริ่มฉันประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบห้าไม่เกินประมาณ
ฉันวันละมื้อถูกไหม
ฉันวันละสองมื้อค่ะ
อ๋อเช้าอ่ะจังหันเช้ากับเพล
ใช่ถูกเพลก็มาสิบเอ็ดโมงแม่
เอาจริงๆแรกๆอ่ะมื้อเย็นห้ามช้าห้ามฉัน หิวไหม
มีร่างกายปรับไม่ทันคนเรามันมันกลับตาลปัตรชีวิตอะเนาะจากการใช้นาฬิกาชีวิตคือกินสามมื้อสี่มื้อกลางคืนบางทีก็กลางคืน
อ่า ก็เลยแอบกินของที่เขาเอาไปญาติโยมเอาไปใส่บาตรแอบกินบ้างมี
มีรับรองยอมรับมีมามงมาม่าบ้างแต่ว่าพอพยายามปรับพยายามปรับตัวเองก็
อ่า อ่าแต่ก็ค่อยๆถอยค่อยๆ ปรับปรับ ช่วงหลังก็คือไม่กินเลย
ไม่เลย
เก่งมาก
พยายามปรับประมาณใช้เวลาอยู่ประมาณโอ้ยเกือบเดือนอยู่นะ
แต่ก็อุ้ยหิวเว้ย
มันก็มีอ่ะเราก็กินนมฉันนมฉันอะไรไปน้ำปานะที่มันกินได้โดยที่ไม่มันไม่มีการขบฉันนะ
เออ แต่ก็ไม่เจอผีเลย
อืม ไม่เจอเลย
เจอเปรถไหม
เปรสมีเสียงคุณเปรสก็จะมาแบบว่าเป็นคุณเปตามาลาสีมาอยู่แต่ว่าก็ได้ยินแค่เสียงเป็นช่วงช่วงวันแรกๆประมาณอาทิตย์แรกเลยนะประมาณวันที่สามที่สี่จะได้เหลียงสูงว่าแบบเป็นวีดไปไกลๆแล้วก็วีดไกลๆเหมือนคนได้ยินเสียงนกหวีดอะอะไรอย่างเงี้ยมามาหายหาย
เออ อ่า อ่า อ๋อ อ่าแล้วในวัดทั้งหมดมีกี่องค์
มีหก
รวมทั้งหมดเลยรวมเจ้าอาวาสด้วยหกอามี
หก หกรูป มีหลวงพ่อ
อ่า
รองเจ้าอาวาสหลวงพี่หวาน
อ่า
มีหลวงพี่หลวงตา
อ่า
หลวงพี่กบ
อ่า
หลวงพี่อาร์ต
อ่า
แล้วก็เคนหกรูป
อ๋อหกรูปอุ้ยเงียบสงบเลยนะ
หกรูป ใช่สงบแต่ก็จะมีพระใหม่ที่มามาไปไปที่ไม่อยู่พรรษาอาจจะบวชเดือนนึงอะไรเงี้ยแล้วก็สึกอะไรเงี้ย
อืม อ๋อกุฏิก็คือแยกกันเป็นคนละกุฏิ
ใช่ ใช่
เป็นกุฏิเป็นติดเป็นห้องแถวหรือว่าเป็นหลังเป็นหลัง
เป็นกุฏิติดติดกันเป็นห้องแถวนะซอยเป็นห้องเป็นห้อง
อ๋อ
ใช่ อยู่อยู่อยู่ด้วยกันในในเรือนหมู่ของที่เป็นที่เป็นกุฏิพักของของพระ กับเณรอะไรเงี้ยใช่อยู่อยู่ที่เดียวกัน
อ๋อ แล้ว แล้วถูกกับเจ้าอาวาสไหม
จะว่าน่ารักมากหลวงพ่อใจดีมาก
ทำไมทำไมต้องเสียงเรียบ
ก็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 แบบทำไมถึงถามคำถามนี้ก็เลยเออเราเราไม่ได้มีอะไรกับเจ้าอาวาสเพราะเจ้าอาวาสแกใจดีมากน่ารักมากอาจารย์
อ่า โอเค โอเคอ๋อเออ
น่ารักมาก
ก็ถือว่าสามารถเข้ากับทุกคนได้ในวัด
ใช่
ทุกอย่างโอเคราบรื่นตลอดระยะเวลาที่บวชมา
โอเค ใช่
เออ
ไม่มีปัญหาเพราะว่าอยู่เราก็คือแบบพยายามปรับตัวเพราะบางทีเราไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นก็ต้องมีการปรับตัวเออเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรอะไรอย่างเงี้ยด้วยหลายๆอย่าง
อืม แล้วพอศึกมาเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยนี่อ่าถ้ามีโอกาสจะไปบวชอีกไหม
มีอยากมากเพราะว่าชีวิตฆราวาสมันวุ่นวายพูดตรงๆเลยวุ่นวุ่นวายมากแต่พอพอเราไปอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกว่าเรามันสงบขึ้น
อ๋อ อ๋อเออใช่ใช่ อย่างวันนี้เป็นต้น
ใช่อย่างวันนี้มันก็คือกระเทยก็คือ
<laughs> อ่า
วุ่นวายขายหมี่มากค่ะตอนนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะน้องเคนค่ะคลิปห้านาทีแล้วขอบคุณสำหรับข้อมูลเดี๋ยววันหลังมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆคุณแม่จะได้มาสัมภาษณ์นะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ได้เลย ขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะช่องคุณดีดีแล้วก็ของเคนนี่ TikTok นะคะอ่า K E N N Y แล้วก็
ภาษาอังกฤษอ่า
K E N N Y แล้วก็ J U N G ฝากด้วยนะคะ ห้องช่องของ TikTok ของเคนนี่เอง ใครอยากแบบ
กดติดตามด้วยนะคะ
กดติดตามแล้วก็อยากเข้าไปพูดคุย พูดคุยไม่ว่าจะเป็นวาไรตี้พูดคุยเล่นหรือก็เป็นเกี่ยวกับประกันชีวิตหรือสุขภาพฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะน้องเคน
สวัสดีค่ะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ